เอาไอสัตว์โทรมาละ มึงคุยอะไร
อะไรครับ
ฮะมึงยังไง
ครับลุง
แล้วแบบ texture เป็น very high ครับลุง
แต่ผมยังไม่เป็นไรนะ
บางคนเป็นบางคนไม่เป็น
มันบางทีไม่เห็นตัวเลยครับ
แต่ผมปกตินะ
ว่า
และเฮียนี่ใครเนี่ยยืนเท่อยู่คนเดียวเนี่ยแอคใครวะเนี่ย
เฮีย
พี่ตีครับพี่ตีครับ
ทำเฮียอะไรของมันอะ
ลุงสวัสดีครับ
หายเครียดยังไอ้เฮียที่พี่ขอเมียว่าเมียขอมีเมียสองคนอะ ฮะ
ใช่อ่ะ
เออมาเล่าให้กูฟังเมื่อวาน
ทรงบังทรงบัง
อย่างวะ
ด้วยโลภ
ทรงบังกิทรงบังกิ
ในโลภด้วย
ปิงใครอ่ะ
ต้องใส่กับแซนด์วิชเนี่ยหรือเปล่า
เขาขอมีเมียสองคนไอ้เหี้ยไอ้ตีหายเครียดยังเรื่องวันที่คุยไว้ขอเมียมีเมียสองคนอะ
ครับ
หายเครียดยังเมียให้ปะตกลง
ไม่ให้
เอียง
มึงเอาจริงเหรอ
ไปบ้าให้
มึงเอาจริงเหรอ
เมียสองคน
มึงเอาจริงเหรอ มึงเอาจริงเหรอเนี่ย
จริงพี่จริงๆนะพี่ทำงั้นอะ
พี่เงียบไหมพี่
โอ้ยพี่ก็สรรหาแต่เรื่องมาให้เนาะโอ้
ไอ้เต๋อขอ50 ดอลเลย
จบชีวิตมึงเคย
เหี้ยคนที่อะไรวะไม่ขอเมียมีเมียสองคนในสัตว์เกินไป
ตึงจริงพี่ตึงจริง
433พี่พิงมีป่ะ50 ดอล
คนเดียวไม่พอคนเดียวไม่พอด้วย
เอา200,000มาคืนก่อนจะให้
ต่อตีเลี่ยมทอง
เนี่ยผมจะประชาแล้วไปให้นะ
200,000มาคืนก่อนเดี๋ยวจะให้
ขอรูปหน่อยแล้วกัน
ไม่ให้
ไม่ได้เรารถกระชาออกเนี่ยเดี๋ยวเอาให้
ก็ไปดิไปขายมาก่อนดิจะให้
นี่ไงเนี่ยรถกระชาที่ทักลี่ให้มาเนี่ย
ไปขาย
ลืมออกจากตำรวจไอ้สัตว์ ไม่ล้อเล่นนะครับแกล้งน้องมันเล่นไอ้เหี้ยพวกมึงไม่ใช่เชื่อกันเป็นตุเป็นตะไอ้สัตว์แกล้งน้องมันเล่นนะฮะ จะบอกว่าอย่างนี้ไม่ต้องรู้ว่าเป็นเรื่องอะไรนะครับแค่ให้กำลังใจน้องก็เพียงพอนะครับไม่ต้องไปลุกล้ำเรื่องความเป็นส่วนตัวแต่ผมจะบอกว่า เราให้กำลังใจ กันก็พอแล้วนะครับ อยากให้ทุกคนให้กำลังใจครับ จริงๆคุณเห็นอย่างเงี้ยอ่ะ คุณผมจะเปรียบเทียบนะเว้ยคุณเห็นว่าเนี่ยเราอยู่หน้าจอเว้ยแล้วเราสนุกกับมัน แต่คุณยังไม่เคยเห็นหลังจอผมอยากให้คุณให้กำลังใจครับ
เออวันก่อน
เฮ้ย34กูเอาออกไม่ได้วะ
จำคำนี้ไว้
อันนี้รถมอดอันนี้รถมอดไหมเนี่ยไม่ใช่รถมอดนี่หว่าไม่ว่ารถมอดไอสัตว์กูมองเป็นพอสไอเหี้ย
เบิกไม่ได้สักคันเลยครับลุง
เบิกรถมาไม่ได้นะครับลุง
เฮ้ยแต่ก็สนุกอีกแบบนะ
รถ 100 โลก็ใช้ไม่ได้
เฮ้ยแต่ก็สนุกอีกแบบหนึ่งนะเว้ยไอ้เหี้ยรถพวกนี้อุ้มแทนเนี่ยไอ้สัตว์ได้ feel เก่าๆเลยนะ
แล้วตำรวจใช้รถอะไรครับ
ตำรวจมันก็ใช้รถไอ้นี่ไงรถจรวดของมัน
รถอ้วน
รถเริ่มต้นโอ้โห
ไอ้เหี้ยรถเริ่มต้น
รถมอส
โอ้รถใช่หรอ
อ๋อ
รถที่แรงๆครับ
โอ้โห
ไม่ใช่พอแล้วไอ้คันที่แรงๆ
ไอ้เหี้ย
มาซีนะ
ไอ้คันนั้น
มาซีติว่าเฮ้ย
เขาบอกไม่ได้บัฟผมขอเถียงเลยอันเนี้ย
ไม่ได้บัฟไอ้เหี้ยอะไรสัตว์
ขอเถียงแบบดิ้นเลย
วันนี้ไม่ไปแล้วครับเพราะว่าวันนี้วันที่16แล้วผมจะ ถ้าวันนี้ไม่ถ้าเซิร์ฟยังไม่
มันอยู่เยอะครับลงได้อยู่ครับดีจีอ่ะ
ผมก็จะ
ออกมาแล้ว
ไปซ้อมครับ
มีอะไรคุยกับมันอยู่ไหม
มันจะยังไงอ่ะไอ้เหี้ยเนี่ยมันจะยังไงอ่ะมึงคุยเลย
งั้นผมไม่โทรหาลุงนะครับ
นอนรอเดี๋ยวง่วง
ฮัลโหลบ๊อบโทรหาลุงหน่อย
ไม่มีครับพี่
โทรหาลุงหน่อยโทรหาลุงโทรหาลุงหน่อย
ไม่โทรศัพท์มาถ่าย
มันจะเอาไงมึงจะไม้ผัดเชี่ยอะไรเอาเงินมาจ่ายกูนอกนั้นกูก็ไม่จบกับมึงอ่ะไอสัตว์เสียเวลาเดี๋ยวกูจะเล่นแม่งเองไอ้เหี้ยไอ้หายไอ้ที่แม่งเอาไอสัตว์โทรมาละ มึงคุยอะไร
อะไรครับ
ฮะมึงยังไง
บอกว่าอวยอะไร
เออมึงอวยเลยนักหนา
ไหนพวกมึงจะเอากูมึงไม่เห็นโผล่หัวมาสักตัวเลย ไอ้หนู ไอ้เหี้ยมึงจะจบหรือว่ามึงจะยาวๆไอ้สันยาวๆกูก็ไม่มีปัญหากับมึงหรอกนะ มึงอยากเห็นพวกกูเอาจริงอยากเห็นกูเอาจริงใช่ไหมแบบว่า
จบครับ
ล่าแบบพวกมึงทำงานอยู่อ่ะไอ้สัตว์ฮะ ไอ้หนู
จบครับ
ไม้ผัดส้นตีนอะไรถ่ายรูปเหี้ยอะไรกันเมื่อวานอ่ะ
อะไร
มึงถ่ายรูปเหี้ยอะไรส่งผัดกันส่งไม้กันเหี้ยอะไรของมึง
ไม่รู้ครับอันนี้ผมไม่รู้
ใครถ่ายรูปอ่ะไอ้เหี้ยส่งไม้ผัดให้เสาร์อาทิตย์อ่ะ
อันนี้โหด
มีคนถ่ายรูปอ่ะไอ้สัตว์ ว่ามึงถ่ายมีดีจีถ่ายรูปลงอ่ะก็คือทำท่าวิ่งอยู่แล้วก็ถือผัดให้เสาร์อาทิตย์ต่อ มึงหมายความว่า
นี่ผมไม่รู้นะแป๊บนึงนะ ไอ้เมื่อวานใครลงรูปไม้ผัดอะไรปะวะกูไม่รู้เรื่อง ฮัลโหล
มึงจะเอาเสาร์อาทิตย์ก่อนกูไหมหรือว่าจะให้กูเอายังไงพวกมึง
อะไรครับให้เอาเสาร์อาทิตย์ก่อน
เอากูเห็นมึงได้ข่าวว่ามึงจะตีเสาร์อาทิตย์ด้วยไม่ใช่เหรอ มึงจะเอาก่อนหรือว่าจะให้กูเอา
ลุงเอาก่อนเลยผม ไม่ค่อยยุ่งกับเสาร์อาทิตย์
แล้วเงินกูอ่ะ
อันนี้คือจบใช่ไหมครับ
อืม
อะไรครับ
3 ล้าน
เลขอะไรครับ
เอาให้ง่ายจัง
ผมเคยเบิลเสาร์อาทิตย์แล้วเสาร์อาทิตย์เขาแบบว่า อะไรนะ เขาบอกว่าอยาก1-1
ใช่เหรอ
ใช่ผมอยากดูเขาเหมือนกัน1-1เป็นไง
แล้วมึงไม่เอาไอ้สี่ตัวนี้แล้วเหรอ
สี่ตัวฮะ
มึงไม่เอาไอ้พวกนี้แล้วเหรอมึงไม่อยากได้คำตอบจากมันเหรอ
ผมรู้คำตอบตั้งแต่แรกแล้วผมแค่ให้มันหวั่นๆเล่นๆเฉย
แล้วก็ มีอีกเรื่องหนึ่งด้วย กูสนใจชิบะ
ชิบะ
ใช่
ชิบะเหรอชิบะมัน ไม่อะลุง
แล้วถ้ากูไปพูดอ่ะ
ลองมาพูดดูก็ได้
ได้ เดี๋ยวกูเอาเงินที่หน้าบ้านมึงเดี๋ยวกูไปหาพวกมึงเอง
ชิบะวันนี้ไม่อยู่อะชิบะวันนี้ไม่อยู่
กระเป๋าเลข626
626 3 ล้านนะ
ใช่
โอเค
เฮ้ยจบแล้วไอสัตว์ ไปเสาร์อาทิตย์ต่อไอ้เหี้ยเรียกทุกคนรวมเลย
นะครับ
ง่ายจังอะ
ง่ายตายไม่มันไปคุยกันกับเสาร์อาทิตย์มาคือประมาณแบบว่าไอ้เฮียบ๊อบอะไปชวนมันให้มันลุมเรา แต่เขาไม่เอาเขาบอกว่าอยาก1-1และไอ้เฮียบ๊อบก็แบบว่ามันอ่ะโอเคมึงไม่อยากลุมได้แต่กูมันก็ประมาณว่าเดี๋ยวกูจะมองดูสภาพมึงอะไรประมาณเนี้ยที่กูฟังคำพูดมานะ เชิงประมาณนี้เลย
เราดูสภาพเสาร์อาทิตย์ นี่หรือเปล่า
เอาเลยครับขอตังค์รับแผนที่หน่อยครับพี่
ครับ
พี่ตดมาแล้วพี่
ไปถึงไหนวะแผนที่เนี่ยฮะ
พี่สมมติเนี่ย
เอ้ยผมได้มาเยอะอยู่นะพี่เลข
แต่บ๊อบโอนตังค์ให้กูแล้ว3 ล้าน
426ครับ
เจ็ดพี่จบแล้วพี่
พี่สมพี่เล่นอะไรครับ
เสาร์อาทิตย์อ่ะ
426ครับพี่
ไอ้แจ็คมึงมีความแค้นใช่ป่ะเอาหนักๆไอ้สัตว์
พี่สมเล่นอะไรครับ
ไม่เดี๋ยวด้วยครับเดี๋ยวจบจากแก๊งติดเลยเดี๋ยวแก๊งเสร็จเดี๋ยวผมเอามันต่อเลยไอ้พวกนั้น
เอาเงิน60เอามา
ขอแค่
โอน
ถ้ารู้ได้สาวผมขอสองคน
ผมให้พรุ่งนี้ได้ไหมพี่สม
ใคร
มีไอ้โทมัสไก่เยอะครับ
โอเค
ว่าเลขอะไรครับผม
งั้นใครเอามาก่อนงั้นใครเอามาก่อน60เร็ว
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงไอ้สามจุลเทพมึงได้อาวุธกันยังเนี่ย มึงได้ยัง
สี่ครับสี่
ไอ้สี่
ยังครับกล้วยยังไม่ได้
ไอ้เวทยังไม่ได้ไอ้กล้วยไม่ได้ไอ้สมไปตอนนี้เลยไปขึ้นให้มัน
เวทได้ไหมฮะ
ได้ไหมฮะ
โอ้พี่บอกให้มันทำไอ้ปล้นบ้านให้เรียบร้อยก่อนเถอะพี่
ไม่ตอนนี้มันเหลืออยู่มันเหลืออยู่ไม่ใช่หรอมึงก็ให้ก่อน
ของก้อยมาดีอ่ะของก้อยมาดีอ่ะ
ของก่อตอนนี้ผมรอของก่ออยู่ด้วยครับ
มี300
มีเยอะแล้วเนี่ยก็ไปทีเดียวเลยไปเลเวลไปเตรียมอาวุธให้พวกมันไป
โอเค
ไม่มีไอ้เอาไปไหนนี่
ไอ้เหี้ยลืมไปสัตว์
ทีมมาคันนี้
ลุงมีรถไหมครับไปทางไหนกูไปทางไหน
คันไหนครับพี่
บอย
เออพี่อะ
เฮ้ยไอ้บ๊อบกูลืมอีกข้อหนึ่งไปสัญญาของไอ้บอยกับมึงอ่ะจบกันนะ
ได้ครับ
โอเค หรือว่ามึงจะเอาไว้ก่อนอ่ะเผื่อมึงอยากเล่น
แล้วโอ้ย
จบไปดีกว่าครับ
มึงไม่อยากเล่นหรอ ไม่แบบว่าไม่อยากได้เสียวๆบ้างหรอ
เชื่อนะ
ไม่หรอกผมขี้เกียจเล่นกับมันอ่ะก็แง่งอะไร
มึงไม่อยากเอามันเหรอเอาวะ
ไม่เอาไม่เอา
เฮ้ยอย่างงี้เอาไหม
ไม่อยากมีอะไร
ไม่ งั้นวางแผนแกล้งมันก่อนไหมเอาปะ เดี๋ยวกูจะให้มึงฆ่าแบบฆ่ามันแล้วเกือบตายอะไรประมาณเนี้ยเดี๋ยวค่อยออกก็ได้ เอาให้มันกรีดแตกเลยสัตว์เอาปะ
ได้ครับ
เออ เรายังไม่เคยมี feel แบบว่าคนในแก๊งเราตายสักคนเลยเนาะ อย่างพวกไอ้บอยอะไรประมาณเนี้ยอย่างไอ้บ๊อบเนี่ยไอ้เหี้ย เมียตายกลายมาเป็นน้องสาวแทน แล้วถ้าน้องสาวมาตายแล้วมันจะกลายเป็นอะไรแทนวะ
This is cool กูให้มึงเช็คดู When I come through J to the K โดนกู slay within one เชื่อว่ามึง sorry I can't do และมึงไม่ใช่เพื่อนตอนนี้กูแม่ง get the champ โทษทีไอ้น้องมองมอง be me get out มาเล่นที่กว่าที่กู